ตรวจสอบชื่อนามสกุลครับ วันเดือนปีเกิดถูกไหมครับ โอเคนะครับ เจ็บนิดนึงนะครับ นิดนึงนะครับ เรียบร้อยครับ
เก่งมากขอบคุณครับ เป็นไง
ทะลุไปปากเลย
ใช่คราวที่แล้วไม่แบบนี้นะคราวที่แล้วมัน ก้านมันเล็ก
น้ำตาไหลเลยตรวจโควิด